ธิสัตว์เนี่ยไม่มีคำสอนโพธิสัตว์เนี่ยเป็นปุถุชนนะโยมนะนั้นคำสอนโพธิสัตว์ไม่มีโพธิสัตว์ยังไม่ใช่อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า คนที่เป็นโพธิสัตว์เนี่ยเขาจะสร้างบารมีเพื่อมาเป็นพระพุทธเจ้าเพราะนั้นทุกอย่างเขาสละได้ตรงนั้นเนี่ยที่ท่านเล่าเนี่ยบ่งบอกว่าไม่ใช่ว่าไม่รักนะก็รักอยู่ แต่เพื่อเป้าคือความเป็นพระพุทธเจ้านั้นความเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยทำได้ยากและพระเจ้าเราก็ไม่ได้แนะนำนะ ไม่ได้แนะนำให้ให้มาเป็นพระพุทธเจ้าแต่แนะนำให้หลุดพ้น เพราะคนกว่าจะเป็นพระเจ้าได้เนี่ยยากมากยากสุดๆเลย แต่หลักธรรมอย่างเดียวที่จะทำให้เป็นพระเจ้าก็คือมรรคมีองค์แปดเหมือนกันทั้งหมด นั้นคำสอนโพธิสัตว์ไม่มีและหลักการของโพธิสัตว์ไม่ใช่หลักการที่ จะเอามาใช้เพื่อการหลุดพ้น ตรงๆ พระพุทธเจ้าสอนมัชฌิมาปฏิปทาแต่โพธิสัตว์เนี่ยจะสุดโต่งเต็มที่เลยเต็มที่ทำเพื่ออะไรเพื่อไปเป็น มหาบุรุษสุดยอดของคน ที่จะมีบารมีมากที่สุดในทุกๆด้าน ต้องสร้างบารมีมาแบบนี้เสียสละได้ทุกเรื่อง แต่ไม่ใช่ มัชฌิมาปฏิปทาที่จะ ทำให้เกิดการหลุดพ้นเพราะนั้นพอเป็นพระเจ้าแล้วไม่ได้มาสอนตรงนี้นั่นเป็นความเห็นของโพธิสัตว์เล่าให้สาวกฟังเฉยๆ